ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็รับอีกหนึ่งคัน เป็นออติส 2010 ต่อมาด้วยการแอร์ไม่เย็น ครับก็ได้เช็คเบื้องต้น ก็น้ำยามีระบบไม่รั่วนะครับ แต่ว่าคอมไม่ทำงานนะครับคอมไม่ทำงาน ก็เลยได้รื้อ เช็คว่าไฟมาไหม ไฟมาปกติ นะครับแต่ว่าคอมมีปัญหา ครับ เนื่องด้วยระบบคอมครับ ก็มีเสียงดังอยู่ข้างในคอม แอร์แล้วก็น้ำมันคอมไม่มีเลย ครับ ได้ถอดน็อตออกแล้วน้ำมันคอมไม่มีสักหยดนะครับ นี่เลย แล้วก็มีเสียงดังด้วยนะ ข้างในคอม ครับ แล้วก็ระบบดำมาก ครับตอนนี้ก็รื้อท่อแยกมา ถ้าดูสภาพท่อนะ ดำ ดำเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ไม่ดำมาก ก็จะมีเปลี่ยน คอมแอร์เป็นแท้แผงแท้นะครับเนี่ยแผงถอดออกมาแล้ว สภาพแผง ก็ติดรถครับนี่เลยดำดำ เดี๋ยวจัดการให้ท่อแล้วก็ไปล้างครับ ล้างให้ใหม่ครับท่อไม่รั่วนะ ใช่แต่ว่ามีดำ ระบบแอร์ดำ แล้วก็ตู้แอร์ตู้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็จะล้างให้ ก็ดูข้างในตู้นะ นี่เลย ข้างในตู้แล้วก็ใช้น้ำยาครับ F11 เข้าไปล้างครับ โอเคครับ เสร็จก็ล้างท่อให้เรียบร้อยสะอาด แล้วครับ ท่อแอร์ ก็ล้างให้ใหม่ ก็แผงเปลี่ยนใหม่ ครับใช้เนี่ยดู ตัวนี้ล้างออกมาดำเลยนะครับเนี่ย ดำ ตัวนี้ผมล้างออกมาจนใส เลยนะ ล้าง 2-3 รอบครับจนให้ล้างจนกว่าจะมันจะใส ครับ
ไปบ้านแย่บ้านสาม
ก็ตู้ก็ล้างเรียบร้อย ครับคอมแอร์ ก็มาแล้ว นี่เลยจัดแท้ให้แล้วครับ ของงานเดนโซ ครับ งานใหม่แล้วก็แผง ก็ของเดนโซครับแผงแท้ นี่แหละครับแผง แท้ ของเดนโซแล้วก็น้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมเพิ่มครับ ครับก็ของประกอบ กับงานเปลี่ยนคอมแอร์ อัลติส 2010 ครับอัลติสก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ก็เติมน้ำยาแอร์ ตัวนี้ก็เย็นแล้วนะครับ คอมแอร์ใหม่ คอมแอร์แท้ครับก็มาดูข้างใน โอ้ เย็นฉ่ำเลยครับ ในเย็นเลยในเย็นละ ครับ ก็เย็นจนหนาวแล้วครับ น้ำก่อท่อแล้ว ท่อเป็นน้ำแข็งแล้วครับ ตัดต่อปกตินะ นี่เลย พัดลมก็ระบายความร้อนปกติครับ นะก็มาดูความร้อน ความร้อนก็ปกตินะครับ เดี๋ยวก็จะได้ออกไปลองวิ่ง นะคอมแอร์เก่า ของเก่าอยู่นี่ครับก็เป็นแผง เปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงนะครับ น้ำมันคอมไม่มีเลยน้ำมันคอมดำ นี่ก็แผงแอร์ครับก็ใส่แผงใหม่ให้ละ นี่เลย ก็พัดลมก็ทำงาน2 step แล้ว ครับ แอร์ก็เย็น ไอไซก็เนี่ยครับแอร์ตัดปกตินะครับ โอเคเรียบร้อยครับ งานทำแอร์ เดี๋ยวออกไปลองวิ่งครับ ผมก็ไปลองมาเรียบร้อยแอร์ก็เย็นปกติ ครับผม น้ำก็ ไหลเลยนะครับ น้ำแอร์ โน่นข้างบน ข้างล่าง ตรงท่อ ครับเย็นปกติแล้วครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ กับงานเปลี่ยนคอมแอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยน แผงนี่เลย แผงใหม่ เย็นแล้วครับ ตาแมวก็ใสๆ ตาแมว ก็ล้างระบบให้เย็นใสครับ ใสเลยนะครับแจ๋วเลย ครับผมก็ จบงานครับผมจบงานอีกคันครับ ก็จะรอเอาติดอีกคันหนึ่งตัวนี้ก็เกียร์ดัง ตัวนี้ก็เป็นอัลติสเหมือนกันครับแต่มาด้วยมาคนละอาการ ตัวนี้แอร์ตัวนั้นเป็น เกียร์ดังครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ครับผมก็สวัสดีครับ